ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถยนต์ตัวจริง ที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่ รถแนวคิดรถ SUV รถไฟฟ้า และรถสมรรถนะสูงจากทั่วโลกด้วยการรีวิวที่เข้าใจง่ายให้ข้อมูลครบและมุมมองที่ตรงไปตรงมา เพื่อช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนเลือกซื้อรถคันต่อไป วันนี้ Thunder Rain Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซารุ่นล่าสุดที่มาพร้อมการปรับปรุงรอบด้านทั้งสมรรถนะความสบายเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่สปอร์ตหรูมากขึ้นกว่าเดิม ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซาปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งในแบบ SUV สายลุยที่หลายคนคุ้นเคยแต่ครั้งนี้ถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ตั้งแต่การออกแบบภายนอกที่เน้นความดุดัน สปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า RS สีดำขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจ ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในทุกสภาพการขับขี่ กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึน พร้อมเส้นสายที่ชัดเจนสื่อถึงความเป็น SUV ตัวจริงที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างของตัวรถแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่สมดุล ตัวถังสูงโปร่งตามสไตล์รถอเนกประสงค์ขนาดกลางถึงใหญ่ ล้ออัลลอยสีดำแบบสปอร์ตในรุ่น RS ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันมากขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นสายด้านข้างที่คมชัด ทำให้รถดูแข็งแรงและทรงพลังในทุกมุมมอง ส่วนด้านหลังของ ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซา สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการปรับดีไซน์เช่นกันไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยกันชนหลังสปอร์ตพร้อมตรา RS ที่บ่งบอกถึงความพิเศษของรุ่นนี้อย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เน้นความพรีเมียมและความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ดีไซน์สปอร์ตในแบบ RS ให้การรองรับสรีระที่ดีเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายในทุกแถว เบาะแถวที่ สอง และ สาม ออกแบบให้พับปรับได้หลากหลาย เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกับครอบครัวหรือบรรทุกสัมภาระจำนวนมาก แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายตอบสนองรวดเร็วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์สปอร์ต ช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับรับรู้ข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและทันสมัย ในด้านสมรรถนะ ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซาปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรเจเนเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังและแรงบิดที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดี อัตราเร่งนุ่มนวลแต่ยังคงให้พลังที่เพียงพอสำหรับการแซงหรือการขับขึ้นทางชัน ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างราบรื่น ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างสบายและมั่นใจ ระบบช่วงล่างของ MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซารุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน ให้การทรงตัวที่ดีขึ้นเข้าโค้งมั่นคงมากขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนครุขระ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งขับในชีวิตประจำวันและออกเดินทางท่องเที่ยว ระบบพวงมาลัยให้ความแม่นยำควบคุมรถได้ง่าย แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ก็ตาม ด้านความปลอดภัย ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซา สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันระบบความปลอดภัยเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในภาพรวม ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซารุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความสบายและความทันสมัยไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริง มีดีไซน์สปอร์ตหรูและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทั้งสำหรับครอบครัวการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Isuzu ในการยกระดับ MU-X ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถยนต์ตัวจริง ที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่ รถแนวคิดรถ SUV รถไฟฟ้า และรถสมรรถนะสูงจากทั่วโลกด้วยการรีวิวที่เข้าใจง่ายให้ข้อมูลครบและมุมมองที่ตรงไปตรงมา เพื่อช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนเลือกซื้อรถคันต่อไป วันนี้ Thunder Rain Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซารุ่นล่าสุดที่มาพร้อมการปรับปรุงรอบด้านทั้งสมรรถนะความสบายเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่สปอร์ตหรูมากขึ้นกว่าเดิม ISUZU MU-X สอง รูปี ยี่สิบ ปีซาปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งในแบบ SUV สายลุยที่หลายคนคุ้นเคยแต่ครั้งนี้ถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมและ